WealthQandA วันนี้นะคะเรามีคำอธิบายของ
อืม
Reflation มาฝากกันแยกคำดูแบบนี้ก็ได้ค่ะ re ก็คือการกลับมานะคะ หรือว่าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
again อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วน flation เนี่ยก็มาจาก inflation ก็คือเงินเฟ้อ reinflation ถ้าแปลตามตัวเลยก็คือเงินเฟ้อกลับมาอีกครั้งนะคะ ซึ่งก็สะท้อนภาวะเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวค่ะหลังจากที่ทั้งรัฐบาล อย่างธนาคารกลางสหรัฐเองนะคะหรือว่ารัฐบาลของสหรัฐเนี่ยรวมถึงบ้านเราแล้วก็ทุกๆประเทศอัดฉีดเงินเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้น นักลงทุนเลยเริ่มกังวลเรื่องของเงินเฟ้อสังเกตได้ reflation เนี่ยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว หลังจากทราบนะคะว่าสหรัฐเองอัดเงินมหาศาล โจไบเดนก็บอกว่าจะออกมาตรการ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ยิ่งพอเคาะมาตรการเสร็จเร็วเท่าไหร่นะคะความกังวลเรื่องนี้ก็เพิ่มสูงขึ้น สังเกตได้นะคะจากตัวบอนด์ยิลหรือว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐค่ะ ในรุ่นยาวๆ อย่างเช่น 10 ปีนะคะที่ขึ้นไปเกิน 1.6% บางช่วงจังหวะ หลายคนบอกว่านี่แหละเป็นสัญญาณนะว่านักลงทุนเริ่มกังวลและว่าเงินเฟ้อจะเร่งตัวขึ้นทำให้ธนาคารกลางต่างๆ อาจจะลดการผ่อนคลายนโยบายลง หรือพูดง่ายๆก็คือทำนโยบายแบบกลับข้าง จากที่เคยผ่อนคลายก็กลายเป็นตึงตัว จากที่เคยลดดอกเบี้ยกดดอกเบี้ยต่ำอัดเงินเข้าระบบ ก็กลายมาเป็นเตรียมปรับขึ้นดอกเบี้ย ลดการอัดเงินเข้าระบบหรือเปล่านะคะ นักลงทุนก็เลยเทขายพันธบัตรระยะยาว แล้วก็มาถือพันธบัตรระยะสั้นแทนนะคะทำให้การขายพันธบัตรระยะยาวเนี่ยก็เลยส่งผลให้ผลตอบแทนหรือตัวยิวของพันธบัตรระยะยาวปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เหมือนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเอง นั่นก็อาจจะดีนะคะกับภาพเศรษฐกิจคือเริ่มกลับมาฟื้นตัวและเป็น reflation แต่ในแง่ของการลงทุนอาจจะกำลังเป็นนัยยะว่าสภาพคล่องที่เคยมีมากมายในระบบนั้นกำลังจะหายไปนั่นเองค่ะ